สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับสู่นิยายเสียง เรื่องคำสาปศิขลัย ประพันธ์โดย ภูตเพตรา อ่านโดย JANYA LERTPONGTHAI โปรดกดติดตาม Subscribe กดไลค์หรือกดกระดิ่ง เพื่อจะไม่พลาดตอนต่อไป ขอบคุณค่ะ ตอนที่สิบเก้า ตอนตาราไตถูกปองร้าย หญิงงามนุ่งห่มผ้าขาวตลอดเรือนร่าง ผ้าแถบรัดหน้าอกเอาไว้แน่น เผยเห็นช่วงท้อง ผิวสีน้ำผึ้งนวลเนียน สะดืองามทับด้วยผ้านุ่งสีขาว ตัดเย็บเข้ารูป ยาวลงไปข้างล่าง ด้านหน้าจับจีบยกซ้อน เข้าหากัน ทาบทับด้วยเข็มขัดทอง ฉลุลายเป็นรูปดอกบัว คอระหง ลำแขนและข้อเท้า สวมใส่ห่วงทอง ขนาดแตกต่างกันไป เมื่อกระทบกับแสงแดด จึงเกิดประกายแวววับจับตา ผมเกล้าขึ้นสูง ตรงกึ่งกลางศีรษะ ส่วนโคนรัดแน่นด้วยปลอกทองคำ ประดับด้วยดอกไม้หอมสีสด ดอกเล็กๆ ปากตามลายที่ฉลุเอาไว้โดยรอบ ใบหน้านวลด้วยแป้งร่ำที่มีกลิ่นหอม ขอบตาล่าง เขียนลากด้วยสีดำ ริมฝีปากรูปกระจับ เคลือบสีชมพูอ่อน ตาราไตจึงเป็นสตรีผู้มีความงามเป็นที่หนึ่งในปัตตภีแห่งอารยนคร เจ้าสวยมากจริงๆ ตาราไต ปราสาทศิขลัยจวนเจียนใกล้เสร็จแล้ว เจ้าก็ยิ่งงามผุดผาด ราศีแห่งพระชายา จับเสียจนข้าจำแทบไม่ได้ว่าเจ้าเคยเป็นหญิงบ้านป่ามาก่อน นาเคนลอบมองหญิงสาวอยู่นาน ใช่ว่าเขาจะแอบมองนานแค่เพียงวันนี้เท่านั้น ตลอดเวลาที่ผ่านมา เขาติดตามดูความเคลื่อนไหวของนางมาโดยตลอด วันนี้แหละเจ้าจะได้รับรู้ว่าการมีผัวนั้นเป็นเช่นไร เมื่อพระองค์ท่านรู้ว่าเจ้ามีราคีขาว คงถีบหัวส่ง เมื่อนั้นพระนางศรีจันทราซึ่งเป็นยอดหญิงแห่งข้าก็จะได้ขึ้นเป็นใหญ่เสียที <laughs> นาเคนคิดแผนชั่วร้ายเอาไว้ ตระเตรียมลูกน้องผู้ที่คิดทรยศต่อพระเจ้าสุริยชัยมาโดยตลอด เวลานี้ก็รอโอกาสที่เหมาะเพื่อที่จะฉุดตราไตให้ไปจากอารยนคร ท่านนาเคนพร้อมหรือยัง หยุดเจ้าอย่าเรียกชื่อข้าเป็นอันขาด ข้ารู้ขออภัยด้วยเถิด ในเมื่อรู้อย่างนี้แล้ว อย่าเรียกชื่อข้าอีก หากว่านางได้ยิน ระหว่างที่เราก่อเหตุ จะต้องมีเรื่องยุ่งยากตามมา นาเคนอบรมลูกน้องให้รู้จักสงบปากสงบคำ เพียงครู่เดียวเท่านั้น ตาลไตเดินผ่านมา ซึ่งเป็นช่วงเวลาพลบค่ำพอดี ทุกคนมอมหน้าดำด้วยเขม่าวควันไฟ แล้วกระโจนเข้าหาหญิงงาม ขณะกำลังก้าวผ่าน เจ้าคนหนึ่งจับมือข้างขวา อีกคนดึงมือซ้าย คนที่สามเอามือปิดปาก เจ้าล่าสุดจับขานางขึ้นลากเข้าป่าข้างทาง ช่วยด้วย พวกท่านเป็นใคร ทำอย่างนี้ทำไม งามตกใจสุดขีด ต่อสิ่งที่เกิดขึ้นแก่ตนเอง ทำท่าจะร้องออกมาอีก แต่ปากถูกปิดเอาไว้แน่น มีแค่เพียงดวงตากลมโต เอานางมาทางนี้ นาเคนดัดเสียงให้เล็กลง กลัวว่าตาลไตจะจำได้ พวกลูกน้องได้ยินดังนั้น พากันมองหน้า ก่อนจะอมยิ้ม เขาจึงถลึงตาเข้าใส่ ไม่ต้องดิ้น เดี๋ยวแม่นางจะได้รู้จักกับความสุขที่สุดในชีวิต เจ้าคนหนึ่งนึกครึ้มกล่าวด้วยเสียงสะใจ ตาลไตหวีดร้องออกมาสุดเสียง แต่ก็อวนอยู่ในลำคอเท่านั้น ไม่ต้องร้องถึงอย่างไร นางก็จะเป็นของพวกข้าอยู่ดี <laughs> ใช่ สวยอย่างนี้ต้องฆ่าก่อน ไม่ได้นะ ฆ่าสิวะ จับมือข้างขวาก่อนใคร พวกคนชั่วต่างพากันดัดเสียง พูดคุยกัน ก่อนที่จะยัดเยียดความเป็นผัวให้แก่ตาลไต นางหวาดกลัวสุดขีด จนทำอะไรไม่ถูก นอกจากร้องเพียงอย่างเดียวเท่านั้น เรือนร่างบิด ดิดดิ้นไปมา กระทั่งหมดแรง น้ำตาไหลพราก ท่านกฤษณะ ช่วยข้าด้วยเถิด อย่าให้ข้าต้องตกอยู่ในสภาพทุเรศอย่างนี้เลย ตาลไตรวบรวมสมาธิให้เป็นหนึ่งเดียว เพื่อให้กฤษณะช่วยนางให้รอดพ้นจากการถูกชำเรา โดยผู้ชายที่ไม่รู้จักมาก่อน นาเคนมองด้วยสายตาเหยียดหยัน เขาจะต้องเป็นคนแรกที่ได้นางแล้วโยนให้ลูกน้องทั้งสี่จัดการตามลำดับ เอานางมาทางนี้ ที่ไหนท่านนา เฮ้ย พูดกันแล้วไม่ใช่หรือว่า อย่า ข้าขอโทษ จะไม่มีอีกแล้ว ลูกน้องคนดังกล่าว ยกมือขึ้นไหว้ ด้วยความหวาดกลัวสุดขีด หลังจากเห็นนาเคนถลึงตาใส่ ท่าทางน่ากลัวไม่ใช่เล่น ขณะเดียวกันตาลไตพยายามดิ้นสุดฤทธิ์เพื่อให้หลุดพ้นจากการถูกทำร้าย ซึ่งก็ได้แต่กรีดร้องอยู่อย่างนั้น เมื่อเจ้าอีกคนกระชากผ้าแถบรัดหน้าอกออก แต่นาเคนตะปบมือเอาไว้เป็นเชิงห้าม และตาลไตก็ร้องเสียงหลง ไม่ อย่าทำฉัน อย่าเพิ่งดึงผ้าออกตอนนี้ ทำไมเล่า ข้าก็อยากเห็นของสวยๆงามๆบ้างสิ ข้าจะต้องเห็นก่อนใคร พวกเจ้าถอยไป ท่านจะจัดการกับนางตรงนี้เลยใช่ไหม ข้าจะได้ไปหาใบไม้มาปูรองรับเรือนร่างของนางเอาไว้ จะได้ไม่ชอกช้ำมาก ดี เร็วเข้า ลูกน้องคนนั้นปล่อยเท้าตาละไตแล้วเดินห่างออกไป นางรู้ดีว่าเบื้องล่างเป็นอิสระ เพียงแค่รอโอกาสเท่านั้น พวกมันจะต้องผิดใจกันเอง จึงแกล้งมองไปที่เจ้าคนหนึ่ง นางใช้สายตาหวานๆ เป็นเชิงยั่วยวน มันชะงัก หายใจแรง แล้วหอบถี่ด้วยความปรารถนา ตาละไตยิ้มสะใจ รู้ว่ามันกำลังก้าวลงมาในหลุมพรางที่นางขุดล่อเอาไว้ เจ้าคนเลว คนอย่างเจ้าไม่มีสิทธิ์แม้แต่เห็นขาอ่อนข้า มารยาเท่านั้นที่จะทำให้เรารอดได้ ตาละไตคิดในใจ ต่างจากเจ้าทหารคนนั้น มันได้นึกในใจว่า โอ้แม่นาง คงจะชอบข้า ทหารผู้ต่ำต้อย เราจะไม่ยอมให้ท่านนาเคนกับไอ้ทอยเหล่านี้ จัดการนางเด็ดขาด นางจะต้องเป็นของข้า แต่เพียงผู้เดียวเท่านั้น หลังจากเจ้าคนเถื่อน หมายมั่นว่าเป็นที่พึงใจแก่ตาระไต มันหัวเราะเบาๆ พร้อมกับยิ้มสะใจ รู้ว่าจะต้องทำอะไรสักอย่าง ที่จะเอานางเป็นของตนแต่เพียงผู้เดียว วางนางลงได้แล้ว ข้าจะเปลื้องผ้าออก พวกเจ้าหนีไปให้ไกลๆ ท่านไม่เอาใบไม้ รองรับร่างหรือ ไม่ต้องเสียเวลา แม่นางตาระไตแห่งข้า สวยเหลือเกิน อย่า อย่าทำอะไรข้านะ ปล่อยข้าไปเถิด ตาระไตกล่าวด้วยความกลัว เมื่อนาเคนทำเสียงน่ากลัวเข้าใส่ ความมืดเข้ามาปกคลุม จึงไม่เห็นใบหน้าของเขาอย่างแท้จริง นางพยายามมองหาชายคนที่ทำตาหวานเข้าใส่ หวังว่าเขาจะช่วยให้นางรอดพ้นจากอันตราย แต่แล้วความหวังอันริบหรี่ได้จางหายไป เมื่อนาเคนทำท่าจะกระชากผ้าแถบรัดอก ให้ออกจากทรวงประทุมงอนงาม ไม่ต้อง เจ้าจะต้องเป็นของข้าอยู่แล้ว ไม่ อย่าทำอย่างนี้ ข้ากลัวแล้ว มือไม่ต้องยกไหว้ คอยจับ คอยลูบไล้ เนื้อตัวข้าก็พอแล้วนะ ไม่ ไม่นะ ได้โปรด ใช่ ข้าโปรดเจ้าแน่ แม่นางคนงาม เจ้าไม่รู้หรือว่า ในอนาคต ข้าคือพระชายา แห่งพระเจ้าสุริยชัย หากพระองค์รู้ เจ้าจะต้องถูกประหารชีวิต ปล่อยข้าไปเถิดนะ เมื่อตราไตรู้ว่า หมดหนทางที่จะเอาตัวรอด ให้พ้นจากเงื้อมมือชายชั่ว ตาราไตยกเอาพระเจ้าสุริยชัยขึ้นมาอ้าง หวังแต่เพียงว่าเจ้านี้จะต้องกลัว แต่มันกลับหัวเราะชอบใจ <laughs> เจ้าคิดหรือว่าจะมีชีวิตรอดกลับไปน่ะ นี่หมายความว่าอย่างไรกัน ก็หมายความว่าเจ้าจะต้องเสียชีวิต กลายเป็นผีอยู่ในหลุมไงเล่า แม่นางคนสวย น่าเสียดายเสียจริง ร่างกายของเจ้าจะต้องเต็มไปด้วยน้ำเลือดน้ำหนอง อย่า อย่าทำข้านะ ขอร้องละ หญิงงามยกมือไหว้ เมื่อรับรู้ถึงชะตากรรมของตนเอง ว่าไม่อาจรอดพ้นจากการถูกข่มเหงและสังหาร ไม่จำเป็น ถ้าไม่ทำเจ้า ข้าก็จะต้องถูกลงโทษเช่นกัน ฉะนั้นเพื่อที่ให้ข้ามีชีวิตรอดต่อไป เจ้าจะต้องเสียชีวิตสถานเดียวเท่านั้น ไม่ อย่าทำข้า ปล่อย ปล่อยนะ อย่าร้อง ไม่เช่นนั้น เจ้าจะเจ็บยิ่งกว่านี้อีก เอ๊ะ ทำไมตัวเจ้าถึงได้ร้อนนัก ไม่เป็นไร ข้าทนได้ ขอแค่ได้เชยชมเท่านั้น เจ้าคนชั่วไม่รอช้าแต่อย่างใด ค่อมคาบร่างตาละไต แล้วกอดจูบด้วยความใคร่ หญิงงามกรีดร้องออกมาด้วยความกลัว สุดจะทนรับไหว ต่อสิ่งที่เกิดขึ้น เสียงกรีดร้องได้ดังก้องปัตตภี จู่ๆนาเคนสะดุ้งเฮือก ตาเหลือก และร้องเสียงหลง ใบหน้าฟุบลงมาที่อก อ๋อ ช่วยด้วย แก แกเป็นอะไร นี่มันเลือดนี่ แม่นาง เร็ว รีบไปจากที่นี่ ข้าจัดการเจ้าหัวหน้านี้แล้ว มันสลบไปแล้วนะ เจ้าคนที่นางส่งสายตาหวานฉ่ำให้แก่มันนั่นเอง และก็ได้เร่งเร้าให้นางลุกขึ้น โดยที่ในมือของมันมีท่อนไม้ขนาดเท่าแขนเด็ก ถือเอาไว้จนแน่น เจ้า เจ้าช่วยข้างั้นหรือ ใช่ ไปให้เร็วที่สุด ก่อนที่พวกมันจะย้อนกลับมาเล่นงาน แม่นางอย่ากลัวแต่อย่างใด เร็วเข้าเถิด ข้าจะคุ้มครองเจ้าเอง ขอบน้ำใจท่านมากนะที่กรุณา โอ้ย ข้าลุกไม่ค่อยไหว มันเคล็ดขาไปหมดแล้ว แข็งใจเถิดแม่นาง ไป เร็วเข้า แม้ว่าเจ็บปวดและเคล็ดขัดยอกไปตามข้อเท้า อีกทั้งตามเนื้อตัวก็ตาม แต่ตาละไตก็ฝืนวิ่งจากไปด้วยความเร็ว โดยมีเจ้าคนหน้าดำถือไม้วิ่งตามมา ด้วยความระแวดระวังและวิ่งอยู่ข้างหลัง แต่แล้วนางสะดุ้งตกใจสุดขีดต่อเสียงร้องโหยหวนของใครบางคนดังขึ้น ตามด้วยเสียงเตะต่อยตามร่างกาย ท่ามกลางความมืด ตาละไตเห็นเงาผู้ชายสามคน ช่วยกันรุมทำร้าย คนที่ช่วยเหลือตนเองเอาไว้ ตายแล้ว แล้วนี่ข้าจะทำอย่างไรเล่า คงต้องวิ่งเท่านั้น ตาละไต อาศัยความมืดจึงวิ่งลัดเลาะเพื่อให้รอดพ้นจากการถูกทำร้ายจากเจ้าคนเลว แต่ก็เพียงชั่วครู่เท่านั้น พวกมันไล่ล่าและตามมาติดๆ ตาลไตรู้ดีว่าชุดขาวที่นุ่งห่มอยู่นั้นเป็นอุปสรรคจึงไม่รอช้าที่จะคลุกร่างลงไปในคูคลองที่เป็นโคลน ผ้าขาวจึงกลับกลายเป็นสีดำทะมึนทันที เราจะต้องซ่อนตัวอยู่ในคลองนี้ก่อน ตาลไตหลบอยู่ในโพรง ซึ่งอยู่ริมชายคลอง ตามเนื้อตัวจึงเต็มไปด้วยโคลนเหนียวหนืด แต่ก็ทนเพื่อให้รอดพ้นจากหายนะ ความหวาดกลัวว่าจะถูกทำร้ายและกลัวต่อสรรพสิ่งรอบตัว ตาลไตจึงสิ้นสติไปในทันที ร่างของนางจมโคลนโดยส่วนของศีรษะพาดเอาไว้บนขอนไม้ ตาลไตข้าอยากรู้นักว่าใครเป็นคนทำเจ้า เสียงคุ้นหูดังขึ้นพร้อมกับดวงตาคู่สวยกระพริบอย่างช้าๆ หลังจากสติดับวูบไป รับรู้แต่เพียงว่าเวลานี้กลัวจนแทบขาดใจ ตาลไตลืมตาขึ้นเถิด หลังจากสติดับวูบไป เสียงนั้นยังคงเรียกไม่ขาด ตาลไตลืมตาขึ้นมาช้าๆ แสงสว่างที่สาดส่องเข้ามาแสบพร่าเสียจน นางต้องหรี่ตาลงหลับ และเสียงแห่งความดีใจเกิดขึ้น เมื่อรับรู้ว่าตาลไตฟื้นคืนสติกลับคืนมาแล้ว โอ้แม่นางฟื้นแล้ว พวกเจ้าเห็นไหม ช่วยกันนวดเฟ้นร่างนางเร็วๆเข้าเถิด เสียงผู้หญิงได้ดังขึ้น ซึ่งตาลไตรับรู้มาโดยตลอด แม่นางตาลไตข้าเสียใจที่ไม่อาจปกป้องนางได้ ปล่อยให้คนชั่วกระทำเช่นนี้ เสียงกฤษณะดังขึ้น เสมือนหนึ่งน้ำทิพย์ประโลมใจ ตาลไตลืมตาขึ้นมาช้าๆ จึงเห็นใบหน้าเขาลอยอยู่ใกล้ๆ และด้านหลังพระเจ้าสุริยชัยประทับยืน พระองค์ทอดพระเนตรที่เต็มไปด้วยความรักและห่วงใยมาให้ ท่านกฤษณะ ข้ากลัว แม่นางกลัวสิ่งใด เมื่อตอนใกล้รุ่ง นางกำนันได้แจ้งแก่ข้าว่า แม่นางหายตัวไป พวกเราจึงออกตามหา กระทั่งเจอนางตกลงไปในคลอง เนื้อตัวเต็มไปด้วยโคลนตม และเห็นร่องรอยการต่อสู้ เกิดอะไรขึ้นกันแน่ ข้า ข้าถูกทำร้าย ตาระไตเอ่ยขึ้นด้วยเสียงระส่ำสั่น และหวาดกลัวที่สุด เมื่อนึกถึงเหตุการณ์ที่ผ่านมา ผู้ชายห้าคนฉุดกระชากร่างของนางเข้าไปในป่า เพื่อกระทำการย่ำยี ด้วยความกลัวนางจึงร้องไห้ออกมาด้วยเสียงดังๆ กฤษณะกัดกรามกรอด เมื่อรู้ว่าไม่อาจช่วยนางให้รอดพ้นจากผู้ชายชั่ว ข้าเสียใจ แม่นางตาระไต ตาละไตบอกข้ามาใครทำร้ายเจ้า พระองค์หม่อมฉันไม่รู้ว่าใครนอกจากได้ยินเสียงของมันพูดว่าจะจัดการหม่อมฉันให้ย่อยยับแล้วพวกมันก็ทำร้ายกันเองเพื่อแย่งชิงหม่อมฉันเพคะเล่าต่อไปตาละไตเผื่อว่าข้าจะรู้ว่าพวกมันเป็นใครกันแน่เพคะหม่อมฉันกลัวอย่างที่สุดเมื่อรับรู้ว่ามันจะทำร้ายแล้วก็ไล่ล่าหม่อมฉันทางเดียวที่จะรอดก็คือลงไปในบ่อโคลนคลุกตัวทำให้ดำด้วยความกลัวหม่อมฉันสลบไปเพคะมารู้สึกตัวอีกทีก็อยู่ที่นี่แล้วชั่วช้าที่สุดมันก็รู้ว่าเจ้ากำลังจะเป็นพระชายายังกล้าทำเยี่ยงนี้ข้าจะสืบดูให้แน่ชัดแล้วสังหารทันที หม่อมฉันคงไม่กล้าออกไปจากที่พำนักอีกแล้วตาลไตกล่าวจบได้ร้องไห้ด้วยเนื้อตัวสั่นจากความหวาดกลัวต่อเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นกฤษณะมองด้วยความสงสารแต่ไม่รู้ว่าจะช่วยนางได้อย่างไรนอกจากมองห่างๆเท่านั้นเขาเกรงว่าถ้าหากออกหน้าออกตาจนเกินไปพระเจ้าสุริยชัยอาจจะสงสัยเอาได้ทางที่ดีที่สุดก็คือนิ่งและจับตาดูใครบางคนเท่านั้นหากว่าเป็นจริงเขาจะต้องคอยประกบตาไตเอาไว้อย่างใกล้ชิดโดยไม่ให้ยอมคลาดสายตาแม้แต่ก้าวเดียว นางคนนี้มันมีอะไรดีหนอไม่ว่าจะเป็นผีหรือคนก็ไม่อาจทำร้ายมันได้เลยแม่นางข้าไม่คิดว่าไอ้ทหารถอยผู้นั้นจะกล้าทรยศตีหัวข้าจนสลบไปเจ้าห้ามออกไปที่ใดจงอยู่แต่ในที่พักเถิดพระนางศรีจันทรากล่าวแก่นาเคนผู้เป็นชายบำเรอรักข้าคงทำเช่นนั้นไม่ได้ข้าจะต้องติดตามพระองค์ท่านแต่ว่าบนหัวมีบาดแผลเช่นนี้ข้าจะทำเช่นใดเล่าพระองค์จะต้องสงสัย ไม่ต้องกังวลข้าจะกราบทูลพระองค์เองขอให้เจ้ามาช่วยคุ้มครองหากว่าได้เช่นนั้นก็ดีจะว่าไปแล้วแม่นางตราไตคือสตรีที่ดวงดีมากเลยนะคนแบบนี้จะได้เป็นใหญ่เป็นโตหยุดหยุดพูดถึงมันได้แล้วนะข้าเกลียดมัน พระนางศรีจันทราตวาดกล้าวด้วยความโกรธสลับกับการสวดคาถาด้วยภาษาแปลกๆเสียงสูงๆต่ำๆพลันเกิดปีศาจร้ายหน้าตาน่ากลัวตัวใหญ่มหึมายืนอยู่กลางห้องเนื้อตัวของมันเน่าเฟะและเต็มไปด้วยหนอนที่ชอนชัยอยู่ใต้ผิวหนังบางตัวผุดทะลุพุ่งออกมานาเคนเห็นดังนั้นเขาสะดุ้งเฮือกกลัวเสียจนปากคอสั่น พระพระผีพระนางมันคือผีใช่ผีเจ้าจะกลัวทำไมเล่า มันมันน่ากลัวไม่ใช่หรือ <laughs> ไม่เห็นจะน่ากลัวตรงไหนเลย ข้าเรียกมันมารับใช้เท่านั้น พระนางศรีจันทราทรงสรวลอย่างชอบใจ เสียงนั้นดังสะท้อน กลับไปกลับมา ภายในห้องนั้น นาเคนเย็นเยือกไปทั่วทั้งตัว และรู้ว่าสตรีนางนี้น่ากลัวที่สุด